สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำรีวิวต่างหูของ Chanel นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด เก้า คู่นะคะ เราก็จะใส่ให้ดูนะคะ เรียงจากไซส์เล็กสุดจนกระทั่งใหญ่สุด แล้วก็ไปถึงส่วนที่เป็นตุ้มๆ เป็นห่วงลงมาแบบนี้นะคะ โดยที่ข้างหนึ่งจะทำเหมือนกับว่าสมมุติว่าเหมือนเอาผมขึ้นนะคะ หรือว่ามัดผม แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็คือจะปล่อยผมแบบนี้นะคะ จะได้เห็นทั้งสองแบบนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนแต่งตัวลุยๆเซอร์นะคะ ก็จะไม่ใส่กระโปรงเลยนะคะ จะไม่แต่งตัวหวานๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะชอบแนวเรียบๆนะคะ ต่างหูชาแนลที่มีทั้งหมดเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนว ซี ซี นะคะมันอยู่ที่ความชอบส่วนตัวบุคลิกส่วนตัวนะคะการแต่งตัวสไตล์การแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ
ก็
เคยเห็นอย่างที่บางรุ่นนะคะเขาฮิตกันเนาะที่แบบเป็นสีทองยาวๆ แล้วก็เป็น ซี ซี ใหญ่ๆอะค่ะที่ดาราบ้านเราหลายๆคนใส่นะคะ อย่างอ้ำใส่เนี่ยสวยมากนะคะ คือตัวเองไปลองแล้วเนี่ยเห็นของจริงที่ร้านเนาะแล้วก็ไปลองเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าอืมมันไม่เข้ากับบุคลิกตัวเองเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะลองต่างหูกับตัวเองก่อน จะได้ดูว่ามันเข้ากับตัวเองหรือเปล่าก่อนที่จะซื้อนะคะ เพราะต่างหูชาแนลราคาก็ไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ ก็อยู่ที่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณแบบ พันปลายๆนะคะ เกือบหมื่นหมื่น up อะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะคะตอนแรกเนี่ยก็คิดอยู่นานมากนะคะ ที่จะซื้อต่างหูชาแนลเพราะว่าอ่านรีวิวหลายๆที่เขาก็บอกว่าเนี่ยต่างหูชาแนลมีปัญหาเรื่องคุณภาพนะคะคริสตัลหลุดบ้างแป้นข้างหลังหักบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คิดอยู่นานมากๆเลยนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยได้มีโอกาสพูดคุยกับน้องคนไทยที่รู้จักกันนะคะ คือตอนนั้นกลับไปที่เชียงใหม่นะคะ ก็น้องแพรเนาะน้องแพรก็บอกว่าเนี่ยพี่โอต่างหูชาแนลมันดีมากเลยนะ มันใส่ได้ได้กับทุกชุดนะคะ ทุกโอกาสนะคะ เวลาคิดอะไรไม่ออกก็จับมาใส่สวยคลาสสิกตลอดกาลหรูหราดูดีนะคะอ่าน้องยุนะคะก็เลยไปลองถอยมาคู่แรกนะคะ คู่แรกที่ถอยก็เป็นคู่คลาสสิกแบบนี้นะคะ เป็น ซี ซี เนาะ แล้วก็เป็นวิงวิงนะคะ ก็พอถอยมาคู่แรกเนี่ยจะบอกว่าเห็นด้วยกับน้องแพรจริงๆนะคะ ก็คือมันใส่ได้ทุกโอกาสจริงๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ให้ดูนิดนึงนะคะ ที่แป้นที่บอกว่าหักบ่อยๆคือแบบนี้นะคะ คือแป้นข้างหลังนะคะ หรือว่าบางทีก็คือส่วนที่เป็นเสียบๆเนี้ยหักบ้างนะคะ แล้วก็มีอย่างนี้ก็คือส่วนที่เป็น อ่าเหมือนแป้นข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นตัวคำว่า Chanel Made in Italy หรือไม่ก็เป็น Made in France ข้างหลังเนี่ยหลุดนะคะ แต่ว่าเท่าที่ทราบมาก็คือถ้าเกิดว่าสินค้านะคะมีปัญหาหรือว่าคริสตัลหลุดอะไรเงี้ยสามารถเอาไปที่ร้านได้แล้วก็เขาสามารถซ่อมให้หรือว่าเปลี่ยนให้ใหม่ได้นะคะ ก็ลองดูแต่ว่าเท่าที่ใช้มาเนี่ยยังไม่เคยมีปัญหาเรื่องอ่าคริสตัลหลุดหรือว่าอะไรหักแต่อย่างใดนะคะค่ะถ้าคุณคนไหนนะคะที่สนใจในต่างหู Chanel นะคะ ก็ติดตามชมรีวิวกันได้เลยค่ะ
นี่ก็คือต่างหูชาแนลที่มีอยู่ทั้งหมดตอนนี้มีด้วยกัน เก้า คู่นะคะ
อันนี้เป็น ซี ซี คู่จิ๋วนะคะ ก็เล็กๆนะคะไซส์อยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนนะคะ ใส่ทำงานติดหูกำลังสวยนะคะ เรียบๆไม่เด่นจนเกินไปนะคะ ใส่ติดหูก็จะประมาณขนาดนี้นะคะ เล็กๆนะคะ เป็นประมาณขนาดนี้นะคะ ก็อยู่ที่ว่าใบหูของคุณจะใหญ่แค่ไหนด้วยนะคะ จะเป็นขนาดนี้เนาะจะไม่แบบวิ้งมากจนเกินไปกำลังสวยนะคะเหมาะกับการทำงานแล้วก็นี่คือถ้าเกิดเอาผมลงเนี่ยก็ยังจะสามารถเห็นอยู่นะคะเพราะว่ามีความวิ้งเล็กๆนะคะเราจะเห็นเป็นตัว ซี ซี อยู่นะคะถัดมานะคะตัว ซี ซี อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า เซนนะคะเป็นเรียบๆเป็นลายฉลุนะคะไม่มีวิ้งวิ้งนะคะออกแนวสีทองนะคะนี่คือใส่ให้ดูนะคะข้างนี้คือถ้าเกิดผมขึ้นเนาะสมมุติว่าผมขึ้น จะประมาณขนาดนี้นะคะแล้วก็ถ้าผมมาลงก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะไม่มีความวิ้งเหมือนคู่เล็กเมื่อกี้นะคะ ก็จะแบบเรียบๆนะคะเก๋ๆอะไรเงี้ยมากกว่านะคะไม่ต้องแบบเห็นชัดมากนะคะ ถัดมานะคะรุ่นยอดนิยมนะคะคิดว่าหลายๆคนอาจจะมีคู่นี้อยู่แล้วนะคะเป็นวิ้งวิ้งวิ้งค่อนข้างเยอะเลยนะคะไซส์จะใหญ่กว่าคู่เมื่อกี้นิดนึงนะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะเวลาวัดนี่คือวัดจากซ้ายไปขวาอย่างนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนนะคะค่อนข้างวิ้งมากเลยทีเดียวนะคะเหมาะแก่การออกงานนะแล้วก็ใส่ไปธรรมดาใส่ไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็สวยดีเหมือนกันนะคะนะคะใส่ออกมาก็จะค่อนข้างวิ้งนะคะเห็นชัดเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะอันนี้คือถ้าเกิดสมมติว่าผมขึ้นเนาะก็จะเป็นประมาณขนาดนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเอาผมลงก็จะคือยังเห็นอยู่เพราะมีความวิ้งนะคะคือนี้เอาผมลงเนาะจะแบบ cover อย่างเงี้ยจะแบบปิดก็ยังเห็นอยู่หน่อยๆนะคะถ้าเกิดว่าทัดหูก็เห็นชัดขึ้นนะคะ ก็จะขนาดนี้นะคะ ลงนะคะ โอเคอันนี้คู่ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นลักษณะเกลียวนะคะเป็นออกทองมีวิ้งวิ้งนิดนึงนะคะเป็นไซส์ที่ค่อนข้างชอบนะคะไซส์จะอยู่ที่ประมาณเกือบสองเซนนะคะประมาณ หนึ่งจุดเก้า ถึง สอง เซนนะคะค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะ อันนี้คือผมขึ้นนะคะ ผมลงอาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะต้องให้มันพัฟ puffy นิดนึงนะคะ ก็ถ้าเกิดเอาผมขึ้นก็จะเห็นประมาณนี้นะคะมีความวิ้งวิ้งนิดนึงนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ ถัดมาคู่ใหญ่บึ้มนะคะไซส์จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง เซนนะคะค่อนข้างเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะที่ตัวเองมีอยู่ตอนนี้นะคะคือถ้าเกิดเทียบกับคู่เมื่อกี้นะคะซึ่งประมาณเกือบสองเซนนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะคะในเรื่องของไซส์เนาะ นิดนึงนะคะคือคู่นี้นะคะความจริงแล้วดูไม่ค่อยสวยแต่ว่าตัวเองค่อนข้างชอบคู่นี้นะคะเป็นหนึ่งในคู่ที่ชอบมากความจริงแล้วมันดูเหมือนตันๆแปลกๆยึกยือยึกยือนะคะแต่ว่ามันกลวงมันก็จะเบานะคะไม่หนักมากนะคะแล้วก็เวลาใส่จะไม่วิ้งนะคะแต่ว่าจะเห็นคำว่า ซี ซี ค่อนข้างชัดนะคะค่อนข้างสวยเรียบๆเลยนะคะนี่ใส่มาแล้วก็เป็นอย่างนี้นะคะค่อนข้างชอบนะมันดูแบบเรียบๆนะคะแต่ก็สวยนะคะเห็น ซี ซี ชัดดีนะคะถ้าอีกข้างนึงผมอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเราทำให้มันแบบพองๆก็จะเห็นนิดนึงนะคะนิดนึงนะคะ ไปดูใกล้ๆนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งเนาะ ไซส์บิ๊กบึ้มอีกคู่นะคะ สองจุดสอง เซนเหมือนกันนะคะ แต่คู่นี้จะวิงวิงนะคะ ถ้าเทียบกับคู่เมื่อกี้นะคะ ความจริงแล้วไม่ค่อยชอบคู่นี้เท่าไหร่นะคะ ชอบคู่เมื่อกี้มากกว่า เพราะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างวิงเกินไปสำหรับสไตล์การแต่งตัวของตัวเองนะคะ ไม่เหมาะแก่แบบการใส่ตอนกลางวันเท่าไหร่นะคะ เนี่ยนะคะ จะเห็นชัดกว่าคู่เมื่อกี้นะคะ จะมีความวิงนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ยังเห็นเห็นชัดมากกว่าคู่เมื่อกี้นะคะ เพราะมีความวิงนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นะคะ ต่อไปเป็นเซตที่มีตุ้มๆนะคะ ห้อยอยู่นะคะ ก็ยังมีความเป็น ซี ซี อยู่เพราะว่าชอบความเป็น ซี ซี นะคะ ส่วน ซี ซี เนี่ยค่อนข้างเล็กนะคะ ประมาณ ศูนย์จุดแปด เซนนะคะ เราออกเป็นสีเงิน แล้วก็มีคริสตัลเป็นรูปหยดน้ำอยู่นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ใส่แล้วก็จะประมาณขนาดนี้นะคะ ก็สวยนะคะ ค่อนข้างเด่นนะคะ อาจจะไม่เห็นตัว ซี ซี ชัด แต่ก็สวยนะคะ ถ้าอีกข้างหนึ่งก็จะเห็นวิบๆนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดเอาผมลงแบบนี้นะคะ ดูใกล้ๆนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ดูอีกข้างหนึ่งนะคะ จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะอีกข้าง แต่ถ้าเกิดทัดหูก็เห็นนะคะ คู่นี้นะคะก็เป็น ซี ซี นะคะ ส่วนที่เป็น ซี ซี นี่ หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ แล้วก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นแผนที่รูปโลกอะนะคะ แล้วก็มีห่วงลงมาเป็นตุ้มๆ คล้ายๆกับมุกสีขาวนะคะ ออกแนวขาวขาวทองอะนะคะ ใส่ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ อันนี้คือถ้าเกิดเอาผมขึ้นเนาะ เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ผมลงนะคะ จะไม่เห็นชัดเท่าไหร่ แต่ก็เห็นนะ เพราะว่ามันมันเป็นสีขาวทองเนาะ มันไม่กลืนไปกับผมนะคะ จะประมาณนี้นะคะ ดูใกล้ๆเนาะ จะประมาณขนาดนี้นะคะ คู่สุดท้ายนะคะ จะเป็น ซี ซี สีทองนะคะ แล้วก็ตุ้มๆเป็นกลมๆนะคะ เหมือนมุกสีดำนะคะ แต่ไม่ใช่มุกจริงนะคะ ก็ออกแนววินเทจหน่อยๆนะคะ ส่วน ซี ซี หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ ถ้าเทียบกับคู่เมื่อกี้นะคะ ความจริง หนึ่งจุดห้า เซนเหมือนกัน แต่ว่าคู่เมื่อกี้จะดูแบบแนวหนากว่า คู่นี้ก็จะเป็น ซี ซี บางๆนะคะ ใส่แล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเอาผมขึ้นเนาะ อีกด้านหนึ่งจะไม่ค่อยเห็นอีกด้านนะคะ เพราะมันจะกลืนไปกับผมนะคะ ส่วนที่เป็นมุกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดทัดหูก็จะพอเห็นบ้างนะคะ แต่ว่าส่วน ซี ซี ก็ยังมีแบบเห็นบ้างนิดหน่อยนะคะ ถ้าเกิดปล่อยผมนะคะ ก็ดูใกล้ๆนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ และนั่นก็เป็นรีวิวต่างหูของ Chanel ที่มีทั้งหมดในตอนนี้นะคะ ก็ลองให้ดูกันจนเจ็บรูต่างหูกันไปเลยทีเดียวนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรนะคะ ก็ฝากไว้ได้ที่นี่นะคะ หรือไม่ก็ที่ Instagram นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามชมคลิปกันมาค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ